พิษมันอยู่นำเล็บเขาเนี่ย เอาเล็บแกะนี่แม่นบางคนนี่ขึ้นหมดทั่วหน้าเลยหน้าจะเปื่อยไปเลย
อืม
อืม บางคนต้องได้ไปปัวยาวนานเลย
แม่นเลย โอ้เป็น
อืมห้ามเอาเล็บแกะเล็บนี่บ่เป็นแกะหยังเล็บนี่
อืม
ออกมาแล้ว
มื้อนี้เมื่อไวเนาะ บ่ายโมงครึ่ง
มื้อนี้ไหวดอกมื้อนี้เนาะ
บ่ายโมงก็ได้เมื่อแล้ว
เออ
เมื่อวานนี่สองโมงกว่า
สองสองโมงกว่าๆเนาะเมื่อวานนี้
มื้อนี้เมื่อไวปะ ผู้จักแต่สรุปแล้วนี่สี่แสนสิบห้าพัน เมื่อวานนี่ห้าแสน
ห้าแสนสามสิบ
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดพัน
มื้อนี้สี่แสนสิบห้ามื้อนี้ลดไปลดไปแสนปลายๆเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคน พบพอกับบ่าวจ่อยเส้นเก่าเส้นเคยเนาะมื้อนี้ก็มาบ้าน วังคูนเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตคือเก่าวันจันทร์พบกันกันมื้อนี้ก็วันจันทร์เนาะ มื้อนี้ก็สิพาน้องพิมพ์เพิ่นไป หาหมออีกคือเก่าเด้อท่านผู้ชมเนาะตามที่เพิ่นนัดกันไว้เนาะ มาฮอดเฮือนน้องตุ่นแล้วตอนนี้จักหน่อยเดี๋ยวไปหาน้องพิมพ์เนาะ ขึ้นมายามน้องพิมพ์เพิ่นก่อนท่านผู้ชม สบายด
สบายีดี
สบายดี
สบายดี น้องพิมพ์อยู่พุ่นเนาะ
โดย
โดย
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ตอนเช้านี่
กินแล้ว
กินข้าวแล้ว
ได้ได้ยังกินเจ้า
บ่มีหยังยังกินจำแจวอ่ะ <laughs>
<laughs> โอ้จำแจวเนาะ
โดย
ไปหาน้องพิมพ์ก่อน สวยเนาะอ้ายมาฮอดกันเนาะแต่เก้าโมงสิบโมงเลย สบายดีน้องพิมพ์
สบายดี
แน่ โอ้คือว่าโยบลงเลยเนาะ
โดย
เจ็บบ่เมื่อคืนนี้
บ่ได้เจ็บ
บ่ได้เจ็บเลยบ่
โดย
นอนได้เนาะ
โดย
โอ้ถือว่ายาเพิ่นก็ดีจุบเชื้อเนาะ
เออ
บ่ได้บ่ได้ตึงบ่ได้เนาะ เอ๊ะ
ยังอยากแวบแล้ว
บ่
เมื่อวานนี้ต่างดอกจากมื้อนี้
เจ้าปะ
ตั้ง
บ่ได้ต้องบ่ได้หยังติเนาะ
เออ
คันเป็นไปได้ก็อ่าอย่าไปต้องมัน สำลีมันยังซื้อให้หมดเลยเนาะ
โดย
เมื่อวานเนี่ยสาวผู้ไทยซื้อให้เอาสำลีโตสะอาดนั้นเสร็จ
โดย
ส่วนน้ำยาตอนนี้ก็ คันว่าเป็นไปได้ก็ ก็ทาน้ำกันเนาะ
โดย
คันเชียวบ่ทาก็บ่ได้เนาะ
อ่า
แต่ว่า เอาทารถตามตาม คันดีแท้ก็อยากให้
อืม
ใส่ยาทางหมอเพิ่นก่อน อ่า
โดย
แต่ว่าคันทาทาก็
อ่าเช้าก่อน
เอาสำลีตัวนั้นเสร็จเด้อล่ะเด้อสำลีตัวเอื้อยอันเจ้าซื้อให้นะ
โดย
เออน้ำมันย่อยน้ำมันหยังหั้นนะมันสะอาดกว่า มันมีตัวผ้าเย็นกับอ่าสำลี โตสะอาดหั่นอ่าบ่เอาแพรอื่นเสร็จเด้อ
โดย
เพิ่นซื้อให้แล้วเมื่อวานนี้เนาะเฮาบ่ได้ถ่ายซ้ำตอนไปซื้ออ่าสำลอกสำลีให้ถือว่านอนได้บ่ได้ปวดเลยบ่
บ่
บ่มีอาการปวดเลยเนาะ
โดย
โอ้ถือว่าไปมื้อเดียวนี่เนาะ
โดย
เอามื้อนี้ไปอีกไปเบิ่งสิเพิ่นสิเฮ็ดได้ใดไปจนมันหายพุ่นแล้วจนหมอว่าเอออ่าถือว่าดีแล้วเนาะหายแล้วบ่ต้องบ่ประมาณแล้วก็ถือว่าโอเคเนาะ
โดย
โดย
เนาะพ่อแม่เนาะ
โดย
กินข้าวหรือว่าเจ้ากะ
กินแล้ว
กินแล้วเนาะแต่ว่ากินกินของคลำเนาะบ่ได้กินได้พวกของดองของนั้นบ่
บ่
เอ่อของดองหน่อไม้ส้มมันยังประเภทนี้บ่กินตัวนี้มันพิษกันอยู่แล้วเนาะ
โดยนั่นแหละของส้มของบูดของเน่าบ่ให้กิน
แม่นแหละของเอ่อของดองพวกหน่อไม้พวกหยังของมักของนั้นนะ
โดย
ประเภทส้มปลาแดกก็บ่ได้เนาะ
โดย
โดย
อ่าคลำไว้คลำไว้ก็เดี๋ยวถือว่า
ดีใจแล้ว
แม่ก็ดีใจ
ไอ้สัตว์โอ้ยตาสิบอดแล้วคันบ่ได้ไป
อืม ก็โอ้เพื่อสิเขาเอิ้นฝีหัวช้างฝีนี่
อืม
มันใหญ่คันคันเฮาบ่รักษาก็เป็นทิศพูดว่าจะดี
อืม
ดีก็เจ็บทรมานคือว่าหั่นแหละกลางค่ำกลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้นอน
บ่ได้นอนโอ้ยมันไห้มันฮ้องสองมื้อบ่ได้
เออ
อ่าอันนี้
นอนอันนี้โอ้ยสาธุแล้วมันได้นอนบ่ได้ปวดบ่ได้เจ็บเลยนะ
อ่า น้องเพิ่นว่าบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดเนาะนอนได้ถือว่าโอ้สาธุอ่าดีใจนำดีใจนำ
โดย โดย โดย
อ่าจักหน่อยก็พากันลงไปพอดีตอนนี้ก็เก้าโมงสิบโมงแล้วดอกไปก็ไปตามหมออันเข้าไปหาหมอเพิ่นคือเก่าหั่นละเพิ่นสิเฮ็ดให้ได้เพิ่นสิซักหยังอีกเนาะ
โดย
เจ็บก็อดเอาเจ็บสักยาแป๊บเดียว <laughs> เจ็บสักยาแป๊บเดียวมันดีกว่าเจ็บอันอันฝีนี่ได้
เออ
โดย
เจ็บฝีนี่นอนไห้หมดคืนนะทั้งเจ็บทั้งไข้พร้อมเนาะบ่แม่น
เออ
บ่แม่นธรรมดาเด้เจ็บฝีทั้งเจ็บแล้วทั้งเป็นไข้พร้อม
โอ้ย
ดีว่าบ่ได้ปวดแถวกระดานขาแถวปวดแถวขาแถวนั้นนี่รอทาน้องตุ่นเพิ่นซักผ้าแล้วก่อน
โดย
น้องตุ่นเพิ่นก็หากมาตะขายเครื่องเดี๋ยวให้เราพาไปเป็นหมู่อีกเนาะ
โดย
ไปให้เพิ่นเข้านำกันเด้เราถามแป๊บเดียวแป๊บเดียวถือว่าดีแล้วใครๆแน่แล้วเนาะ
อืม
ยิ้มได้แล้วมื้อนี้ <laughs> บ่ได้ปวดบ่ได้เจ็บแล้วจังได๋ถือว่ามันดีไวกว่าปกติแสดงว่ายาเพิ่นดี
แม่นแหละ
สมกับอ่าคลินิกนั่นแหละ
โดย
คลินิกเป็นคลินิกลาวเวียดคลินิกลาวเวียดที่ว่าเขาตั้งขึ้นมาอ่าหัวหน้าก็น่าจะเป็นคนเวียดเนาะแล้วก็มีพนักงานเป็นคนลาวเฮา
โดย
อืมค่าค่าใช้จ่ายก็ตามไล่เบิ่งก็น่าจะบ่แพงส่ำนี้เพราะเพราะว่าใส่หลายอย่างเด้ทั้งซักยาพร้อมทั้งนั้นพร้อมเอาเนาะจะหน่อยลงไปเนาะ
โดย
โดย
จะจะจะทาน้องตุ่นแป๊บเดียวย่างมาปานนางเอกเนาะสองสาว
เห็นสาวผู้ไทยวันนี้แต่งตัวงามกว่าปกติ
สบายด
เนี่ยเข้ามา
ี
อะ
พี่นะแดดซอง
อันแหละมีเงินเฮออยู่บ่นี่นะซื้อหน่อไม้หมดแล้ว
หาน้องตุ่น
สบายดีและสวัสดีเด้อ
โอ้น้องตุ่นแห่งแต่งตัวงามเถอะเนาะ
โอ้
อ่าอันแหละอย่ายองนะ
โอ้
มีเงิน
มีแต่ผู้งามตกลงสิไปหาหมอหรือสิพากันไปทางไหน
แล้วก็ไปหาหมอ
เออ
เออ
เอิ้นเอาน้องพิมพ์มาเด้อ
หมอก็หมอ เนาะเอิ้นหมอก็หมอหล่อๆเนี่ยก็แต่งตัวดูดีเลยเฮ้ย
ขนาดบ่าวจอยเพิ่นก็ยังรอนะมื้อนี้หั้นนะ
แหม ย่องอีกแล้วแล้วสหายนี่ไปจักสิทางลงแล้ว ลงมาเลยเด้อน้องพิมพ์เด้อแล้วนะ
พาน้องพิมพ์ไปอันนั้นไปเซฟอีกก่อน
โอ้เราอันนั้นอาการเราลงไวเลยเนาะ
แม่น
ไปไปเบิ่งมื้อนี้
คือว่าเราฮะดีคักอหลีขนาดคือนี่เพิ่นยังมาลิ้นน้ำน้องได้เด้เพิ่นยังเว้ายิ้มแล้วก็เว้าหัวแม่น
โอ้เมื่อคืนนี้เรามาลิน
นี่
แสดงว่าอ่าลงลงแห้งเลย
ไปไปไปเบิ่งก่อนเนาะเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดน้องลงมื้อนี้เนาะ
อืมอืมอืม
มันสิฮอดห้ามื้อคือเพิ่นเว้าบ่เนาะ
โดย
เออฮะโทรศัพท์ เอฟซี
โอ้
โทรมาแล้ว
สัญญาณสัญญาณดีเลย
<laughs> เอฟ ซี โทรมาแล้วครับโทรศัพท์ก่อน
ปะไขประตูเลย
บาย
โอ้สบายดี
ดึงรถ เออ ไป
ดูพักกันลงมา ลงมาถ่ายคลิปนี่อยู่เชฟโปนเห็นละ
สงอดไม่เลยดอก ฮอดดึก
ฉัน
อ๋อยังบ่เห็นเลย
มื้อนี้ใส่จักธงมื้อนี้
อ่า สี่ถุงคือเก่า
สี่ธงคือเก่า
มื้อนี้บ่ได้ใส่ตุกใหญ่
อืม ข้างนั้นบ่มีเส้นเลือดบ่หรือมันอะไร บ่ถูกแท้
ครับโอ้ยออก
คนคนนั้นน่ะเส้นเลือดน้อย
เส้นเลือดจมจม
อืมคนเนาะคนจอย
อืมเส้นเลือดหน่อยแทงไปกระแทก ขึ้นก็ ตัดเส้น
อืม
เดี๋ยวเล็บแกะก่อนนะเล็บนี่มีพิษก่อน เฮ็ดเอา
ทำทำอิฐนี่เจ็บน้อยๆแล้วเนาะ
มัน มันซีนมันซีนเฮามันบ่ได้คือทุกคนมันบ่ได้คือกัน มันบางคนมันซีนมันเอิ้นว่ามันถึกหยังหน่อยนึงมันก็โป๊ลง แล้ว พิษมันอยู่นำเล็บเขาเนี่ย เขาเล็บแกะนี่แม่นบางคนนี่ขึ้นหมดทั่วหน้าเลยหน้าจะเปื่อยไปเลย
อืม
อืมบางคนต้องได้ไปปัวยาวนานเลย
แม่นเลย โอ้เป็น
อืมห้ามเอาเล็บแกะเล็บนี่บ่เป็นแกะหยังเล็บนี่
อืม
บ่ต้องเกามันบ่ต้อง
ลงบ่ตรงนี้
งามัน
เออใครลงบ่
Đỡ đỡ thì mà là tuần này còn cứng lắm, còn cứng lắm, xong còn nói chuyện sinh hôm chứ viêm lại nó không biết nó có tủ về người mũi.
สี่ธงนี่คือเก่า
แม่
ไล่ใส่รถสี่ สี่ชั่วโมงหรือสามชั่วโมง
คือวานนี้ค่ะ
อ่า สิได้ให้เพิ่นเฝ้าก่อนนะ สามมื้อวานนี่แหล้วเนาะ
แม่น
เจ็บบ่สักยา
เจ็บ
<laughs> เจ็บก็ดีกว่าเจ็บฟรีคนเอา
บ่ไหวแล้วว่ามื้อนี้ใส่สีตา
อืม
<laughs> แต่มีอยู่บ่ได้ใส่อยู่ในนี้คือว่านักตื่ม
มื้อนี้รอท่าเบิ่งตอนนี้สิบ สิบเอ็ดโมง สิบสอง หนึ่ง สอง ประมาณบ่ายสองคือเก่าคือเมื่อวานนี่แหละ ยาววานแบบว่ายันเราแพ้ยาเด้
บ่มีแต่ยานี่แหละปล่อยไว้
อืม
นี่มีแต่ยานี่แหละมันนี่ก็ปกติมันนี่ก็
ก็ปกติสิปล่อยไว้คือตัวนี้บ่ได้แล้ว
เออ
อืม
อากาศ
เมื่อวานนี่ยันเราแพ้ยาอยู่
เมื่อวานนี้ลองสารเสือเลย
อืม
พวกในตีนเย็นหมดละ ย่านจนตีนเย็นโอ้ย
<laughs>
ผีลึกเลยยานกะตีนเย็นหมดตีน
มื้ออื่นบ่ถอดบ่เข็มบ่ถอดออกก็ได้
โทรศัพท์เข็ม
ล็อกไว้เลยเข็ม
ล็อกไว้แล้วเป็นหยัง
อืม
ล็อกเป็นสบายเนาะบัดมาแล้วก็เสียบเฮาบ่เก่า
แม่นล่ะ
บ่ได้เจ็บหลายเทื่อ
เออ
คือมื้อนี้เอาบ่ได้ก็แทงสองเทื่อเขาเจ้าแทง
เออ
แม่สิ
ล็อกเว้นมัน
มีแต่ว่าบ่เจ็บฟรีแล้วพอนะเจ็บแทงก็ยามัน
<laughs>
เจ็บฟรีมันทรมานเลยปวดนอนปวดมันค่ำมันคืน
เจ็บ เจ็บแท้งจะได้กระทอดแล้วกันนั้นเนาะ อืมมื้อนี้
มื้อนี้มื้อนี้อีกมื้ออื่นอีกสามมื้อ
แม่อันนั้นน่ะแม่ซื้อหยังเกาะแม่มามื้อนั้นน่ะ
เบิ่ง
อืม
แล้วซื้อเดือนเนาะ แล้วก็เป็นแนวนี้แหละแต่ว่าของเรามันหายแห้งได้ เออแต่ว่าครอบครัวบ่มีเงินตัวหยังหั้นนะ
แล้วเอาเป็นอยู่แต่เราเป็น
ปิดปะได้ นี่
สำลีเอ่อทิชชู่
ทิชชู่ แล้วก็สำลีก็มี
ซื้อให้แต่เมื่อวานนี่พุ่นนะ
ซื้อวานนี้แต่บ่ได้เก็บภาพท่านผู้ชม
อันนี้อันนั้น
อันนี้ก็แบบแพเย็นแพเย็น
อืม
สบายไปว่า
แอลกอฮอล์แพ้แอลกอฮอล์
อืม มันให้น้อง หมดไปซบนึงสาวใจซื้อสองซบอันนี้หมดไปซบนึงละ เอาเป็นข้างๆน้องนี่ละท่านผู้ชม
อืมเอาไว้เช็ดบ่เอาบ่เอาเสื้อเช็ดเด้อ
บ่เอาเสื้อเด้อเซ็ตเด้อเพราะว่ายามมันนั้นได้เสื้อมันสิ
มันบ่มันมันบ่สะอาดบ่นั่นเด้อ
โอเคอยู่ดอกมื้อนี้
เล่นโทรศัพท์ได้ละ บ่เจ็บแล้ว
<laughs> เล่นโทรศัพท์ได้แล้วบ่ ออกมาแล้ว
มื้อนี้เมื่อไวบ่ายโมงครึ่ง
มื้อนี้ไหวดอกมื้อนี้เนาะ
บ่ายโมงก็ได้เมื่อแล้ว
เอ
เมื่อวานนี่สองโมงกว่า
สองสองโมงกว่าๆเนาะเมื่อวานนี้
มื้อนี้เมื่อไวปะกลับ
ไป เอาท่าน้องตุ้นก็ได้น้องตุ้นไปซื้อยา
เอา ไปซื้อยาใส่
ซื้อยาพุ่นบอกเพิ่นเพิ่นไปแลนเห็น
เอาคือบอกไปนำกันเลย
จ้าเห็นเห็นแวบๆๆไป หน่อยนึงจะได้น้องมา
โอ้ยแล้วไปย่างพูดเลย
ท่าน้องตุ้นก่อน
มองเขาจอดอยู่เสาอยู่
ฮะ
เอาเงี้ย
แม่นบ่
เออ
บ่ได้เห็นน้องไปนี่แวบๆไปนี่เลยบ่จ้อย
เนี่ย
ท่าน้องตุ้นหน่อยนึงเนาะ
มาขึ้นรถเรา
ยังป้าขึ้นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดนะเว้นเพิ่นเสื้อเข็มล็อกบ่ เพิ่นเสื้อเข็มล็อกเว้นเนาะ ไปขึ้น ขอขึ้น
ขับรถไปหับเราเลยเหรอ
ไปหมดเท่าใดมื้อนี้
มื้อนี้สี่แสน
สี่แสน
สี่แสน สี่แสนสิบห้าพันมื้อนี้ลดลงไป
โอ้ลดลงเนาะเพราะว่าบ่ได้
ลดไปแสนหนึ่ง
บ่ได้ซักยาเด้
อ่า
ไป
อาการมันก็นั่นน่ะเด้ก็โยบๆลงแล้วเด้
ลดผ่อนลงแล้วเนาะ
ลดผ่อนลงแล้วครับ
ไปมือฮอดเรือนทำส้มบัดนี้ อืมน้องพิมพ์เป็นอะไร อ๋อ
สบายดี
โอเคอยู่บ่
โดย
มื้อนี้เจ็บบ่มื้อนี้
บ่ได้เจ็บ
บ่ได้เจ็บเพิ่นเพิ่นอันเฮ็ดได้เว้นอยู่ในเห็นนะเพิ่นเฮ็ดทำส้มเพิ่นเบิ่งเนาะ เพิ่นนั่นใส่เข็มล็อกเว้นในทำส้มเพราะว่ามีจะแทงอีกเด้มื้ออื่นเนาะบ่จ้อย เพราะว่าบ่อยากแทงเพราะว่าใส่เข็มล็อกเว้นแล้วก็มื้ออื่นน่ะมี
แทงหลายเทื่อก็เจ็บ
มื้อนี้น่ะแม่นเอาเห็นเบิ่งเก้าเลยมันบ่ได้บ่เพิ่นว่า
จักเข็มมันนะ
เจาะไป
ผู้แม่นอันนี้ผู้
เจาะไปอันสองเห็นเลยทำส้ม
ผู้ ตุนผู้แล่นไปพุ่นจะว่าอยู่ไส
เห็นน้องกันแล้วเพิ่นก็เลยเสื้อเข็มล็อกเว้นเนาะมื้ออื่นมีแต่มีมากอะเพิ่นซบใส่เลย อีกมื้ออื่นเนาะอีกมื้ออื่นทำส้มเอ้ยได้มื้ออื่นมื้อที่สามบ่ป้าจ้อย
มือที่สามมือ
มื้อที่สาม เห็นไดความรู้สึก <laughs> ยังย่านคือเก่า <laughs> ตีนเย็นเด้ทำส้มบ่ตีนน้องอะเพิ่นย่านขึ้นรถแล้วอุ่นแล้วบ่ตีนนะ
แล้ว
อุ่นแล้ว <laughs> ยานเพิ่นยานทำส้ม มิติแล้วเนาะมีเคยไปเนาะเคยไปอยู่บ่ ว่า
ไม่เคยไป
มีแต่เป็นไข้แล้วก็กินยาแล้วดีบ่
โดย
โอ้ยแต่นั้น น้องเพิ่นยานทำส้มมิติน้องยานเนาะ ใส่สโลมเป็นตั้งสี่ห้าถุง ก็น้องก็ ยานทำส้ม สับไรเห็นก็ยังยานแล้วนะ มิติว่า
ปีที่
ปีนี้ เอา อัด มาคือนั่นบ่ อาจจะพาเขาสิอัด นางเอกเข้ามาแล้ว
อันนี้แห้งแล้วล่ะดึงเขา
มามาเขาสิอัดเอง โอ้ยอย่าถอดเกิบเลยนะบ้านเจ้า โอ้ยอย่าถอดเกิบเป็นบ้าสิเพิ่นขึ้นเอารถเกิบเขานะ
ว้าเย็นสบาย
คือ
ถอดเกิบขึ้นรถ
คือบ่อนั่นตุน
ฮะ
คือบ่อให้อ้ายพาไปพุ่นเลยไปแล่นไปนะ
เออแล่นไปฮอนๆนี่
โอ้มัน หน่อยเดียวซื่อ
อ้ายว่าเอาคนขึ้นแล้วก็ขับไปอวยรถอยู่พุ่นแล้วก็ซื้อยาเลย
ๆโดย
มื้อหน้าบ่เฮ็ดเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
ฮ้อน
เออมันฮอนท่านมันก็ไก่เติบอยู่ตลาดพุ่นเนาะ
อ่า ไปนำกันอยู่แล้วเฮ็ดได้ก็บ่ต้องเกรงใจ
เนาะ
โอ้มันไกล
เป็นเพื่อนกันเดียวกันนั่นแหละเฮาน่ะ
โดย
เห็นน้องไปอัน แล่นไปซื้อยาซื้อยายังให้แม่นะ
ซื้อยาดีประดงนี่
โอ้แม่เพิ่นกินตัวนี้ได้บ่เจอ
บ่ดงคอกันบ่
ประดงคอ เพิ่นเพิ่นเพิ่นขายอันแบบแบบใดนั่นน้องตุน
หกสุ่มสิบพัน
โอ้
เป็นยาสุดบ่
แม่
เด้ๆนะบ่เจอนี่
มันมียาสามสี่เด้
สามสี
สามสามสามสี่ดอก
สามสี่เนาะ สิบพันกีบบ่นั่นน่ะ
โดย
เมื่อยบ่แล่นไปนะ
เบย
เมื่อยดอแล่นไปแล่นมา
เกิบหนึ่ง
เอ้ยตัวเจ็บ
ก็เรียกว่า
พอตะลงตะลดเพราะว่าเห็นแล่นรีบๆไปเอาเอ้ยก็แล้วว่าเฮาอันไปอันเบิ่งเงินน้องพิมพ์ก่อนว่ะเห็นรีบๆไปเลยเอาเอิ้นนำก็บ่ทันเห็นแต่ส้นบัดนี้
โดย
เอาคนแล้วจังไปอวยรถแล้วก็
<laughs> เออ
ซื้อเลยคิดว่านะ
จังซื้อเลยว่าอายเพิ่นว่าจักซื้อน้องสาวเพิ่นไปแล้ว
โดย
<laughs> บัดนี้ว่าเนาะน้องพิมพ์ก็ ไวอีหลีมื้อนี้
คือว่าโทรหาแป๊บเดียวหนึ่งว่ะ
แม่
เออ
กำลังสิหมด
อ่อนเลย
บัดไปฮอดหมดแล้ว
บัดมาเห็นนางรอท่าอยู่ว่า บัดน้องตุ้นบัดลงตะลดปะแล่นไปเลยบัดนี้เอ้า
ไม่ได้บอกด้วยอายซะ
คือว่าเอาไปไสว่ะ อายถามว่าเอาตุ้นไปใช้เห็นแล้วแล่นไปนี่แหละว่าผู้เอ้ยก็ตอบมานี่แหละ
บอก น้อง น้องเข้าไปเห็นน้องพิมพ์อัพแล้วแล้วน้องไปเล่นซื้อยาก่อนละ
สิแม่นย่านมีทันบ่เนาะความคิดน้องยัน
โอ้ย ย่านหมู่เมื่อป่า
ขนาดขึ้นรถนี่ก็ถอดเกิบท่านผู้ชมเอ้ยถอดเกิบปลาเว้น คือสิแม่นแพทย์เพิ่นก็สิว่าแล้วมีเอาเด้อเกิบนี่เด้อว่าเมื่อแล้วแล้วบ่
ครับ
ขึ้นรถก็ถอดเกิบเลยมื้อนี้ท่านผู้ชมเอ้ย
ขึ้นรถก็ถอดเกิบเลย
เออ
จะหน่อยเข้าเซเว่นก็ถอดเกิบแล้ว
เออ ถอดเกิบแล้ว
แม่
ครับครับครับ
กำลังเดินทางเมื่อท่านผู้ชม พาน้องพิมพ์เมื่อ
มื้อนี้บ่ายโมงครึ่งเนาะเมื่อวานนี่บ่ายสอง
บ่ายสอง
มื้อนี้บ่ายโมงครึ่ง
มื้ออื่นเด้มันสิสิบสองโมงบ่เรือนั้น
งานอลังการ
<laughs> ก็ไหวอยู่มื้อนี้เนาะ
ราคาก็ลดลงเด้
ไหวอยู่ เพราะว่าบ่ได้ซักยาได้บ่นี้
ซักค่อยว่าบ่ซักซักคือกัน
ฮะ
บริษัทยันยันบริษัทสองเข็มในแขนในแขนเพิ่น
ซักบ่น้องพิมพ์ โอ
ซัก้ซักในแขนเข็มหนึ่ง
ซักอีน้องมื้อนี้กะ
แม่น เพราะว่าบอล
อันนั้นแหละจังตีนจังเย็นหั่นแหละเพิ่นซักอีกมื้อนี้ เมื่อวานนี้มันสามพู้บ่
แม่นสามเข็ม
โอ้สามมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้สองเนาะ หลุดพ้นไปมื้ออื่นอีกอ้าวมื้ออื่นอีกเข็มหนึ่ง
อ่า
สโลมยังยังคือเก่าสิแม่นปกติแล้ว
สักวันไหน สักวันเก่าหั่นแหละ
<laughs> เออเพิ่นถามว่าซักบ่ได้อีกบ่
แม่น
<laughs> ซักบ่เคยซักหั้นแหละอันสมมุติเพิ่นซักอัน บ่ได้ก็เพิ่นก็ไปซักบ่อื่นอีกมื้อนี้
คอยใส่เข็มหลอดมาที่นี่
เข็มล็อกแบบประเภทซักยาหั้นนะซักซักยาหั่น
เอา
คันว่าสโลมนี่เข็มล็อกเอา ฮอดทางเฮาแล้วบัดนี้ มื้อนี้ก็
ไอ้ดอกคลินิกก็อยู่ในเทศบาลเมือง
อยู่ใกล้ๆเนาะ
อยู่ในเทศบาลเมืองสกล
เอาจะมัน หอดเฮือนแล้วเออมื้อนี้มื้อนี้ไม่ได้ถุงยาเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่
มีมีผู้ถือถุงยาให้มื้อนี้
เพราะว่าญาติเพิ่นบ่ได้ว่า
เออกินยาตัวเก่าแล้วเนาะเมื่อคืนนี้กินอยู่แล้วว่ายานะน้องพิมพ์
กินแล้ว
หอดเฮือนแล้วหอดเฮือนแล้ว เอามา
ใช้เอกสารเลยเอกสารอยู่ที่เฮาบ่
เอา เอามา
เอกสารอยู่ข้างใน
เรียน
อ้าว นี่อยู่ที่เอกสาร
ตกเจออีเนาะ
มามานั่งอยู่พี่
เออนี่
มานั่งพี่ มานั่งพี่ละ ย้อนแสงบ่เห็นอยู่บ่
เห็นเห็น
มา
อย่ามาใกล้ๆกัน
น้องพิมพ์คือเก่าเนาะเอกสารตัวเดิม เอาไปแต่เมื่อวันที่ยี่สิบห้า
อ๋อ
เอกสาร
อยากเอาเลยว่า
โอ้มื้อนี้ ได้บินเมื่อวานจับตัวนี้ อันนี้บินเมื่อวานนี้อันนี้ จับตั้งขึ้นเออขึ้นตรงนั้น อันนี้ รายการสื่อเขาอ่านบ่ออกดอก
อ่านอ่านเบิ่งดู
<laughs> เป็นภาษาเวียดเด้
คือน้องพรยังอ่านเป็นภาษานั้นอยู่ตัวก็
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เขียนตัวลาวให้เลยมื้อนี้
เออแฮกเต็กบ่
บ่ได้เขียนตัว รู้จักแต่รายการเนาะ ว่ารายการบ่รู้จักรู้จักแต่เอ่อตัวเจ็ดสิบ เจ็ดหมื่นกีบ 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 อืม
เจ็ดเจ็ดเอามาร่วมกันเท่าไรบัดนี้
อ่า
<laughs>
รู้จักแต่สรุปแล้วนี่ สี่แสนสิบห้าพัน เมื่อวานนี้ห้าแสน
ห้าแสนสามสิบ
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดพัน
มื้อนี้สี่แสนสิบห้ามื้อนี้ลดไปลดไปแสนปลายๆเนาะ ประหยัดไปหลายเติบ ก็ยามื้อนี้ซักจักเข็มก่อนมื้อนี้ มื้อนี้จะซักจักเข็ม
สอง
สอง
สองสักสองเมื่อวานนี้
บ่จื้อฮอดซักซักยาบ่นี่บ่
ยานเด้ก็เลยลืมแล้วเนาะ
อืม
แล้วน้องพิมพ์เนาะ
มื้อนี้สองเนาะ
อืม
สอง ใส่น้ำน้ำอันน้ำตัวเพิ่นใส่นั่นยัง
ยังซี่คือเก่า
ยังซีคือเก่า
ซี่คือเก่า
โดย
มื้ออื่นไปอีกเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
ไปแล้วมีเข็มล็อกอยู่ในมือเรียบร้อยมื้อนี้
อืมอันเด้
นี่ เพิ่นล็อกไว้นั่นแหละนี่
ต้องนุ่งเสื้ออันธรรมดาเอามันจังบ่บ่บ่ถูกับตัวนี้แขนสั้นเอา
อย่ามันถูเด้อ มันน้องอาบน้ำก็ให้อันนั้นเด้อ
ใส่
ย้อน
อย่าให้มันถึกน้ำ อีกมื้ออื่นเนาะ
นี่
อาการก็โอเคแล้วท่านผู้ชมเอ้ยเนาะอาการน้องก็ เบิ่งมึงหาไปเบิ่งใกล้ๆก็มื้อนี้
คืออยากอยากคือสุกอยากสุกๆบ่ครับ
อยากซุบๆได้แถวนี้นี่เบิ่งเด้อเออขออนุญาตบายเด้อนี่แถวนี้โอ้มันหุ้มนะ มัน
ของของกระดาษที่สอบที่สู้เอามาแล้ว
เอามาแล้วเด้
สำลี
เอามาแล้วเนาะแล้วน้องพิมพ์เนาะ สิสู้เอามาเรียบร้อยแล้ว
ที่กระดาษทิชชู่พวกสำลีพวกหยังเฮาซื้อให้แต่เมื่อวานนี่เด้อ เฮาซื้อให้ตั้งแต่มื้อมื้อที่เฮาลงไปอ่าคลินิก
อาการอะไร
แต่ว่าบ่ได้
อาการเรา
บ่ได้อันเอาบ่ได้ถ่ายลงคลิป
บ่ได้ถ่ายลงคลิป ตั้งแต่มื้อเห็นที่น้องเพิ่นเอาอันน่ะเสื้อไปเช็ดนะ เอ่อบ่จอยก็แล่นไปซื้ออยู่ตลาดนั่นแหละแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะเฮาสิถ่ายอัน ทุกมุมทุกนั้นหลายก็บ่ได้ถ่ายเนาะต้องแต่ว่าซื้อให้เรียบร้อยเรื่องประเภทนี้ อ่าบ่ต้องเป็น
น้องตุนก็ไปนำ <laughs>
น้องตุนก็ไปนำ
อีนึงก็น้องตุ้นและผู้ถืออันทิชชู่กัน <laughs> ก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะน้องตุ้นเนาะ
แม่น แม่น โดย
ถือว่าบ่เจ็บบ่ปวดแล้วก็ดีใจนำหลายๆเนาะ ก็ยังไปอีกจนกว่าจะเพิ่นอันนี้แหละเพิ่นเจาะเพิ่นอันนี้แหละเฮาก็
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิเจาะเอาเอาเอาน้ำหนองออก
เอาหัว เอาน้ำนองเอาหัวออก
เอาหัวมันออก
ก็รอก็ไปจนกว่าเพิ่นว่า เพิ่นว่าประมาณ สี่ห้า มื้ออันนี้มื้อที่สอง
อืม มื้อที่สองคืนมื้อที่สาม
ก็ฟังเบิ่งบางเทื่อบ่ฮอดห้ามื้อก็มีเนาะ
โดย
เห็นตามเพิ่นเพิ่นก็
จับจับชัวไว้
เบิ่งเบิ่งตลอดอยู่เด้เพิ่นก็
อืมเพิ่นก็ติดตามเบิ่งอยู่เด้
แม่น
แต่เพิ่นบ่ให้เอาเล็บเอาหยังมือเฮานี่ไปต้องนะแล้วก็เจ้าก็บ่เอาอ่าพวก อ่าเหล้าพวกหยังก็บ่ทาก็อย่าเพราะว่าเฮาเฮาปัวทางนี้แหละ
บ่ท่า
เพราะว่าเพิ่นมีอันนั้นน่ะหมอเป่าหั่นเด้
แม่น
อ่าน้ำมนต์น้ำมนต์หมอเป่าท่านผู้ชม ผสมกับเหล้ากับหากไม้หั้นนะพื้นเมืองอะนะ
อีหนึ่ง แพทย์เพิ่นพยานว่ามันติดเชื้อ
อ่ายันบ่สะอาดนั้น
อืม
ยันบ่สะอาดแล้วแพทย์เพิ่นว่าบ่ให้ใส่แล้วก็เพราะว่าสำลีก็จักประมาณ
บ่ให้
ก็เลย ให้เพิ่นเอาอ่าเฮามีอันผ้าเย็นพร้อมเนาะผ้าเย็นแอลกอฮอล์
แม่น
แล้วก็ ทิชชู่แล้วก็สำลี
ทิชชู่ สำลีเพื่อเพื่อว่าเราซื้อมาเว้นนะเตรียมไว้แล้วนะเพราะว่าย้านน้ำหนองมันบางเทื่อเนาะ
อ่า
มีฮอดแพทย์ฮอดหมอเราก็ต้องได้เช็ดก่อนแม่นบ่ว่าจ้ะเนาะ บางบางกลางคืนมาน้องนอนเด้น้องนอนบางเทื่อมันไปลักแตะเองซะบัดนี้หั้นนะ
ก็มีก็มีก็มี
มันมันก็สิมีเด้
แต่บ่ให้เอาเล็บเฮานี่ไปไปแกะไปไปนั่นเด้อ
บ่ต้องแกะเด้อลูกคันส่ำใดก็เอาอดเอาอย่าไปคิดได้คิดหน่อยหนึ่งโอ้ยพอแห้งเลยเขาเจ้าเอามือคิดหั่น
ยันบ่สะอาดหั้นเด้ยันคือแพทย์เราเว้าแม่นบ่เราเว้าว่าเล็บมือเฮานี่มันมีเชื้อรามีหยังหั้นนะ
อืม มีแม่นหยังเลยเราไปจับนี่จับหั้นเนาะ
ยันบ่สะอาด เอาละท่านผู้ชมเนาะ สำหรับภารกิจเฮามื้อนี้ก็คือ พาน้องพิมพ์ไปคลินิกคือเก่า และก่อนอื่นหมดบ่าวจอยต้องขอขอบใจทางผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆเด้อที่ให้บ่าวจอย อ่ารับภารกิจเป็นผู้ที่พาน้องพิมพ์พร้อมด้วยครอบครัวพาน้องไปรักษาเนาะขอขอบใจแทนน้องพิมพ์หลายๆที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นเอ็นดูเนาะสงสารดูตนว่าซั่นซะว่าเงินก่อนหน้านั้นเป็นหยังคือบ่ไปเราก็บ่มีเงินเนาะเงิน เงินบ่หลายเฮาก็บ่กล้าไปโรงหมอโรงหมอยันยันบ่พอเนาะ
แม่น
ยันบ่พอเนาะน้องตุนเนาะ
แม่น
เพราะว่าหมดเฮือนเพิ่นก็บ่ได้มีเงินมีคำ มีเงินแสนสองแสนนี่ก็บ่กล้าไปยันเพิ่น อ่ายันค่าใช้จ่ายมันหลายหั้นนะท่านผู้ชมเนาะต้องเข้าใจครอบครัวเพิ่น อ่าเคสนี้ก็
ไป
ผู้ใหญ่ให้บ่าวจอยพาเพิ่นไปเพิ่นจังรับปากไปเนาะ เพิ่นว่าสิรับจ่ายหมดนะบ่จ่อยก็บ่แม่นว่าแนวนั้นแนวนี้ดอกผู้ใหญ่เพิ่นแต่งเพิ่นให้เป็นสะพานบุญบ่จ่อยจึงมาชวนเพิ่นไปนำเนาะจังไดก็ขอขอบใจให้ผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะเจริญในหน้าที่การงานทุกประการเนาะสุขีสุขีหลายๆน้องตุ้นเด้
โดย
อ่า
น้องตุ้นก็อวยพรให้เพิ่นแหน่
โดยน้องตุ่นก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
เว้าดังๆเลยนะเว้า เว้าดังๆเนาะ
<laughs> น้องตุ่นก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีที่อีตนหลานลูกก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อขอให้มีคนมาฮักมาแพงหลายเด้อคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ
อ่าเอาน้องพิมพ์นี่ให้ให้ขอบใจเอาเนาะอวยพรบ่เป็นกะ
น้องน้องน้อง น้องพิมพ์ก็
อืม
อวยพรเพิ่นคือน้องตุ้นอวยพรแหละอวยพรซำเจ้าอวยพร
จ้ะ
ซ้ำซ้ำน้องอวยพรได้
ได้ ลมแห้งแห้งขออภัย สภาพลมแห้ง
ลมแห้งความสมโอ้
แต่ว่าเนาะ
อ่ะอวยพร
เอา
ก็ขอขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่คิดอีตนข้อยน่ะ
เลยลูก
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้สุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
อืม
อืม
น้องก็เว้าบ่เก่งเนาะบ่จ้อย
อ่าเป็นคำขอบอกขอบใจและคำขอบคุณเนาะทุกคนก็ดีใจแหละท่านผู้ชมเบ่เพราะว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่ของอ่าครอบครัวน้องพิมพ์เพิ่นเนาะ ทางน้องตุ้นก็ดีใจเนาะที่ว่าเป็นเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกันเนาะเป็นลูกของน้าบ่าว
แม่น โดย
ที่มีผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาซอยเนาะถ้าบ่ได้ยื่นมือเข้ามาซอยก็จะเจ็บเป็นทิศพุ่นแหละเนาะ
แม่น โดย
ฝีหัวสร้างฝีหัวสร้างนี่นะเนาะ
บางที
ถือว่า
บางทีก็มันก็เว้าบ่ได้แม่น
อาจจะลุกลามกว่าเดิมบ่มันใกล้ๆตาเด้เพิ่นเป็นห่วงมองนี่แหละ
โดย
ใกล้ๆตาระบบอ่าประสาทแถวตาแถวนี้เนาะแถวแก้มเนาะใกล้ตายัน เป็นอ่าผลกระทบต่อไปกับแพทย์เพิ่นก็เว้าได้เนาะ
แม่น
ยันติดเชื้อติดหยังหั้นนะมันลามไปฮอดเดี๋ยวเดี๋ยวตาบอดไป แถมเป็นผู้สาวพร้อมเนาะ
โดย
เพิ่นก็เลยเป็นห่วงเนาะ
โดย
ก็ถือว่าขอขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆยังขอบใจเพิ่นคือเก่าหั้นล่ะจังใดก็เนาะบ่ลืมบุญคุณเพิ่นเนาะที่รู้ต้นสงสารเนาะ
โดย แม่น
เอาละท่านผู้ชมเนาะสำหรับ อี พี นี้ก็อ่า เฮาได้มาพาน้องพิมพ์เพิ่นไปโรงหมอก็สำเร็จเนาะสำหรับมื้อนี้ อีพีหน้าหรือว่ามื้อหน้าเฮาสิได้พาน้องเพิ่นไปคือเก่าตามที่หมอนัดหมายเนาะ
โดย โดย
เอาละท่านผู้ชมสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับ อี พี นี้สบายดี
อ่ะสบายดีน้องๆ
สบายดี สบายดี ยัง